สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาแกะกล่องพัสดุกล่องนี้กันค่ะ ซึ่งได้สั่ง บอนสีนะคะ ชายชลไซส์ baby มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบอนสีชายชลไซส์ baby เราจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปแกะกล่องกันค่ะ อันนี้เขาแพ็คมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาดูอันนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ ชายชลไซส์ baby นะคะ ซื้อมาในราคา แปดร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ส่วน สองกระถางนี้นะคะ พอดีสั่งซื้อกับเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ ถ้าซื้อบอนสีนะคะ จะซื้อกับคนที่รู้จักกันมากกว่านะคะ เพราะจะได้ตามปกนะคะ ตามสิ่งที่เราได้นะคะ ถ้า ไม่รู้จักกันนะคะ ก็ส่วนมากก็จะ เป็นมิจฉาชีพบ้างนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่หวังผลกำไรนะคะ ดังนั้น ก็แนะนำนะคะ ถ้าซื้อบอนสีนะคะ เราก็ หาซื้อกับคนที่เรารู้จักนะคะ หรือซื้อกับบุคคลที่น่าเชื่อถือนะคะ อันนี้ สั่งบอนสีชายชลมานะคะ เขาก็แถม สองอย่างนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เรามาดู บอนสีชายชลไซส์ baby กันก่อนนะคะ แพ็คมาดีมากเลยนะคะ ถ้า ขนาดใหญ่นะคะ ราคาชายชลของเราก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ก็เลยซื้อขนาดเบบีมาเลี้ยงเอานะคะ ว้าวนะคะ นี่นะคะคือบอนสีชายชลนะคะ ในราคา แปดร้อย บาทนะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ ใบของเขามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบนะคะ ซึ่งก็ยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะ แต่รู้สึกว่าใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ เริ่มกัดสีเป็นสีแดงๆแล้วนะคะ เราก็ ซื้อมา เลี้ยงเอานะคะ ลักษณะบอนสีชายชลกระถางนี้นะคะนะคะ ถ้าดูลักษณะใบของเขานะคะ ก็แน่นอนค่ะ ใบของเขาก็ออก อ่าลักษณะรูปลักษณะใบของเขาก็มีลักษณะคล้ายกับใบโพธิ์นะคะ แล้วก็มีรูปลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มี อ่า กระดูกของใบนะคะ กระดูกของใบเป็นสี ขาวๆนะคะ ขาวๆนะคะ อันนี้มันเป็น กระดูกของใบชายชลนะคะ ไซส์เบบีนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะนะคะ กระดูกของใบและเส้นใบเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีจุดแต้มเป็นสีขาวเล็กๆนะคะ ซึ่งถ้า เขากัดสีนะคะ ก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่กัดสีนะคะ แต่รู้สึกว่าใบนี้จะกัดสีแล้วนะคะ เป็นสีแดงเราก็มารุ้นกันต่อไปนะคะ อ่า อันนี้คือ บอนสีนะคะ ชายชลนะคะ ไซส์เบบีที่สั่งมาในราคา แปดร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันค่ะ ว่าเขาแถมอะไรมานะคะ เรามาดูของแถมที่เขาแถมมานะคะ อันนี้กันค่ะ อ่า อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เขาแถมมาด้วยนะคะ ซึ่งอ่าก็เป็นเพื่อนรู้จักกันนะคะ เขาก็ได้แบ่งปันนะคะอ่าออมนาคนะคะ ออมนาคนะคะ ซึ่งอ่า ไม่ใช่บอนสีนะคะ เป็นตระกูลออมนะคะ อันนี้เพื่อนบอกว่าชื่อออมนาคนะคะ รูปลักษณะก็สวย ไม่แพ้กันนะคะ ก็มีลักษณะเป็นสีใบเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ มีสีม่วงๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ชอบต้นไม้นะคะ อยากหามาเลี้ยงมาสะสมนะคะ ออมนาคก็ เหมาะมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ออมนาคกระถางนี้นะคะอ่ะเรามาดูอีกหนึ่งกระถางที่เขาแถมเรามานะคะ ซึ่ง แปดร้อยบาทนี่ก็ได้มาสามอย่างนะคะ กัน อันนี้รู้จักกันนะคะ ก็เลยได้ราคาถูกหน่อยนะคะ ว้าว อ่า อันนี้เป็นต้นไม้ที่แถมมานะคะ อ่า มีชื่อว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเลี้ยงให้เขาโตเอาละกันนะคะ ลักษณะแก้วสารพัดนึกนะคะ ใบก็จะ ยาวๆเรียวๆนะคะ มีกระดูกและเส้นของใบเป็นสีขาวตรงกลางนะคะ เส้นนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกท่านนะคะมาดูต้นไม้ที่สั่งซื้อมานะคะ ในราคา แปดร้อย บาทนะคะ ค่าส่ง สามสิบ บาท รวมส่งก็ แปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ ก็ได้มาทั้ง สาม กระถางเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านนะคะ มารับชมแล้วก็มารู้จักนะคะ ต้นไม้รู้จักบอนสีแล้วก็ต้นไม้นะคะ แต่ละชนิดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ